สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ใหม่แล้วครับวันนี้ก็สั่งอุปกรณ์มาทำไฟ เขาเรียกว่าอะไรไฟกระแทกตามจังหวะนะครับ ไฟ ที่เต้นตามเสียงเบสนะครับ พอดีมี หน่วยหนังแถวนี้แหละครับเขาเห็นของผมแล้วเขาเห็นของมิสเตอร์เอแล้วเขาก็ชื่นชอบ เขาก็เลยโทรมาสั่ง 12 ชุด 12 แผงครับ วันนี้ ก็อุปกรณ์มาครบแล้วครับนี่ครับ รางนี้ก็สั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับ เป็นอลูมิเนียม นะครับ เวลา ประกอบนี้ก็ ข้อดีก็คือ 1 โดนน้ำไม่เป็นไรครับ โดนฝนไม่เป็นไร ไม่ผุไม่พังเหมือนกับ ที่เมื่อก่อนใช้ไม้อัดกันครับ ไม้อัด อันนี้โดนได้เลยครับ โดนได้ไม่มีปัญหา ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บสายเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูครับ สมมุติว่าเราใส่ไฟเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นรูปนี้ พอผมใส่ไฟเข้าไปปุ๊บ ไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับนะครับ ประกอบให้ดูสัก2ชุด 2แถวแล้วกัน ครับ พอเราประกอบเข้าไปแล้ว มันก็จะอยู่ในลักษณะของการ เก็บสายได้สวยงามนะครับ ก็คือ สายพวกนี้จะไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ จะไม่โผล่ออกมาให้เรา เห็นเลยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับเนี่ยครับ พอเราประกอบไปแล้ว สวยงามมากครับรางเส้นนี้ ก็ออกแบบมา เพื่อชุดนี้โดยเฉพาะครับ นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วก็จะเก็บสายได้ สวยงามครับเนี่ยครับ ทนทานครับ กันน้ำกันฝน ไฟกระแทกตามจังหวะ LED 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์ครับเนี่ยครับ ชุดนี้สวยมาก พอประกอบไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ วันนี้ ชุดนี้ต้องทำทั้งหมด 12 แผงครับ 12 แถว นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง วันนี้ก็เดี๋ยวสั่งอุปกรณ์มา รางนี้ก็มาครบแล้วครับ ไฟก็มาครบแล้ว ก็เหลือทำนะครับ พอออกมาสวยงามก็ เก็บสายได้เรียบร้อยครับ ไม่มีไอ้นี้น้ำหนักเบา กันน้ำกันฝน นะครับ รางก็ประกอบให้มัน สวยงาม นะครับ นะครับเก็บสายได้สวยงามมาก อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกทีตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเอาไฟ ใส่ลงในรางนะครับ ก็ประกอบเสร็จไปแล้ว บางส่วน นะครับ อันนี้ก็นั่งประกอบอยู่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน พอประกอบลงไปแล้วครับก็จะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับสายไฟ ก็จะเป็นเรียบร้อยสวยงาม สวยงามเลยครับจะมองไม่เห็นสายไฟเลยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยเข้ากันพอดีเป๊ะเลยครับ นะครับ จุดนี้ก็ ทำ12แผงครับ นะครับ ความยาวของ รางก็150เซนติเมตรครับ ก็คือ 1.50 เมตรกำลังสวยครับ พอตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ตั้ง พอไฟตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับตั้งเรียบร้อยครับ นะครับอันนี้ใส่รางเรียบร้อยแล้ว2แถว นะครับ ตั้งแล้วก็จะสวยประมาณนี้ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นะครับสวยงามครับ เดี๋ยวเร่งมือประกอบให้เสร็จครับ เพราะว่า เจ้าของเขา ทักมาถามแล้วว่าจะเสร็จตอนไหน นะครับ ตอนนี้ก็ต้องนั่งประกอบไปก่อน นะครับ พอใส่รางเสร็จแล้วก็ต้องมาต่อสายไฟครับ ต่อสายเชื่อมเข้าหากัน นะครับรอดูทีละขั้นตอนครับผม คอยติดตามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาไฟลงแผงเสร็จเรียบร้อยประกอบไฟลงแผงเสร็จเรียบร้อยครับ ทั้งหมดก็12แผงครับ2แผงนะครับ12แผง2กล่องคุมครับกล่องคุมตัวหนึ่ง6แผงครับ ที่ใช้6แผงต่อ1กล่องคุมก็คือเขาจะแยกเป็น2หน่วยครับ2หน่วยก็คือเอาขึ้นรถ2คัน นะครับก็เลยต้องแยกกัน ก็ หน่วยละ6แผงครับต่อไปก็ ทำสายครับทำสายไฟนะครับ มีสายไฟก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ตัดเรียบร้อยแล้วข้อต่อใช้หัวกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ ใช้หัวกันน้ำอย่างดี เนี่ยครับ เวลาเอาเข้าก็เสียบเข้ากันหมุนล็อกเรียบร้อย สวยงามครับ ชุดนี้ นะครับ นี่จะเป็นบล็อกสวมเข้ากัน แล้วก็ หมุนฝาเกลียวเข้า ยึดกันน้ำไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ สวยงามครับ สายทำมาตรฐาน นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ไว้ภาคว่า
ไม่อยากพูดอ่ะ
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย มองไม่เห็น ต่อสายอยู่นะครับ บอกงี้นี่
เขาพูดไปแล้วไงเมื่อกี้
ตอนนี้กำลังต่อสาย
ให้ผมซูมไหมเนี่ย
ไม่ต้องซูม สาย control ไฟ
กำลังต่อสาย control ไฟครับ หลอดไฟไว้ฉายหนังกำลังทำใหม่
ไฟกระแทกตามจังหวะ
จังหวะมัน
เอามาให้เห็นแผงไฟหน่อย
นี่ครับ
ว่าเราต่ออะไร เห็นไหม เห็นยัง พ่อมองไม่เห็น
เอ้า
เทค2ครับ ต่อสายไฟครับ ใกล้ไป
พ่อเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วเนี่ย ผมเพิ่งเห็นว่าพ่อซื้อใหม่
เดิมมันพัง
มันพังไวจังเลย
ของไม่ดี
แต่มันก็ใช้ได้นานนะ
เห็นไหมมันมีอันนึงมันอยู่นู่นมันติดอยู่กับนู่น
อ๋อ
ถอดมาไม่ได้ ถอดแล้วมั้ง
เขาไปร้อนมันเนี่ย
เย็นแล้ว ใส่ท่อหดเข้าไปครับ นี่เขาเรียกว่าท่อหด เอาไฟมาลนแล้วมันก็จะ เล็กลง
แล้วมันก็จะหด
ใช่
ทำไมพ่อปุ้ยไม่เอาไฟมาลน
ก็เดี๋ยวรอลนพร้อมกัน ครับ มีพัดลมอยู่ นั่นเปิดได้แล้วเนี่ยดูไหม
ดู
อยู่ด้านนี้ครับ นี่ไง
อันนี้ยังทำไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว6 เฮ้ย6
เสร็จแล้ว6ยังเหลืออีก6อันนะครับ
เพราะว่ามัน12
ถึงขั้นตอนการลนไฟแล้วนะครับ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เอานี้ลงไปด้วย
ทำอะไรเนี่ย
ท่อหดไง
จะมีท่อหดอีกเหรอ
นี่
อ๋อไอ
สองชั้นไง
ท่อนี้นี่
กันสองชั้น
ไอท่อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันต้องกันสองชั้นเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวน้ำเข้า
แล้วก็เอาไฟมาลนอีก
ใช่ครับ ทำดีๆเลย ทำครั้งเดียว นะสวยเลย
มันหดไปแล้ว
ยังไม่ได้ทำงาน อ๋อนี่รูดลงไปต่ำไป
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มกระบวนการเทสนะครับ นี่
แรก โอ้มองไม่เห็นเลย ล็อกมันอยู่ไหน โอ้ เปิด คนละ step เหรอ
<laughs> มาแล้ว
ผมว่าหาที่มันเป็น step เดียวกัน
ทง หายไปหลอดนึง โอเค เหลืออีกหลอดเดียว ที่มันไม่ติดกับเพื่อน
มันมองไม่เห็นว่าเสียบ มุมไหนไม่รู้
มันอันเดียวกันเย้า โอ้ ไม่นะอ๋อมันอันเดียวกันแล้ว เย่ครบแล้ว นี่
เห็นไหม
สวย
คนละกล่องเดี๋ยวพ่อเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวพ่อลองเปิดเพลงเลย
มันจะตูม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  เอ้ยหนึ่ง
เสร็จแล้วครับ12แผงครับเสร็จแล้วครับ12แผง2กล่องคุมครับ กล่อง control อยู่ตรงนี้ครับ กล่อง control พร้อมสายครับ สายยาวข้างละ15เมตรครับ ครับกล่อง control 2กล่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ติดต่อรับได้เลยครับผม12แผงครับ เสร็จเรียบร้อยครับข้อต่อกันน้ำอย่างดี นะครับ สวยงามครับ คุมพร้อมอะแดปเตอร์ครับ กล่องหนึ่งใช้คุม6แผง นะครับ จริงๆก็ใช้คุมได้เยอะกว่านี้ครับถ้าเราเปลี่ยนอะแดปเตอร์ที่มันมี แอมป์สูงขึ้นนะครับ สายก็จะได้ยาวขึ้น ก็ดีขึ้นนะครับ นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่ราคา 12 แผงอยู่ที่ราคา 14,000 บาทครับ พร้อมสายพร้อมใช้งานเลยครับ นะครับสนใจก็ติดต่อที่มิสเตอร์เอภาพยนตร์ได้เลยครับ ครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ